สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาเตือนภัยนะครับนะ ไม่ทำสิ่งนี้ทุกหมื่นถึง 20,000 กิโลนะครับนะสลับไปทีละหมื่นทีละหมื่นเรื่อยๆนะครับ อาจจะเกิดอันตรายกับท่านได้นะครับตามผมมาเลยครับไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะนั่นก็คือการสลับยางนั่นเองครับการสลับยางเนี่ยมีประโยชน์กว่าที่ท่านคิดเยอะเลยนะครับนอกจากว่าอัตราการสึกหรอของยางเนี่ยจะได้เฉลี่ยเท่าๆกันแล้วนะครับอาจจะมีภัยอันตรายซ่อนเร้นอยู่นะครับถ้าท่านไม่สลับนะ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดยางมันกินขอบนะครับกินขอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับมันจะเกิดอาการหนึ่งขึ้นมาซึ่งเรียกว่าอาการเบรกแล้วเฉือน นะครับหรือพวงมาลัยดึงเองนะแล้วแต่จะเรียกกันนะครับนะลักษณะก็คือว่าขับไปเกิดเบรกกระทันหันเนี่ยปกติแล้วรถที่ยางปกตินะครับหรือช่วงล่างปกติเนี่ย พอเวลาเบรกปุ๊บมันจะต้องนิ่งตืดไปตรงๆเลยนะครับนะหรือไปตามพวงมาลัยที่ เราสั่ง นะแต่กรณีนี้เนี่ย มันเหยียบเบรกปุ๊บ มันดึงพวงมาลัยมันดึงไปเองเลยฮะรถมันจะดึงไปเองนะครับอาจเกิดอันตรายได้ในกรณีที่ขับรถเร็วๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับนะ อันเนี้ยสิ่งลานพลาน้อยมาอาจเกิดจากการไม่สลับยางเลย นะครับแล้วใช้ให้มันหมดไปเป็นหน้าๆไปเหมือนประมาณนั้นนะครับนะถ้ามันหมดมากเนี่ยมันก็จะเกิดอาการนี้ซึ่งเดี๋ยวไปดูวิธีการสลับยางกันนะครับหลักมีด้วยกัน2แบบนะครับนะแบบแรกนะครับสลับหน้ามาไว้หลังนะครับหลังไปไว้หน้านะครับนะสลับคู่เลยนะครับนะแบบนี้เนี่ยควรทำที่ 10,000 กิโลแรกนะของยางนะครับนะส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือเอาหลังด้านนี้ไปไว้หน้าด้านนู้นนะครับเราหน้าด้านนู้นมาไว้หลังด้านนี้ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับนะก็คือสลับไฟเป็นควันปลาอย่างเงี้ยนะครับนะตัวนี้เนี่ยควรจะทำเมื่อประมาณ 20,000 กิโลไปแล้ว นะเสร็จแล้วนะครับพอมาถึงกิโลเมตรที่ 30,000 นะครับเราก็สลับขึ้นหน้าขึ้นหลังเหมือนเดิม นะ นี่แหละครับแล้วก็พอกิโลเมตรที่ 40,000 นะครับเราก็สลับเฉียงอีกนะทำเช่นนี้สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจนหมดอายุยางนะครับนะวิธีนี้เนี่ยมันจะสามารถยืดอายุของยางได้อย่างยาวนานเลยครับนะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจาก ทางช่องเรานะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ